กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ FC เนาะ งวดที่ผ่านมานี่03ครับ03แตกครับท่านผู้ชม กุมารทองเอาเลขมาให้ครับ นี่ก็เอามาให้อีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะเอาเลขมากับพระธุดงค์ครับกุมารทองเอาเลขมากับพระธุดงค์3ตัวเด็ดๆครับท่านผู้ชมแต่อาทิตย์ก่อนพุ่นครับ แต่มื้อนี้ครับมื้อคืนนี่น้องพุทโธเพิ่นนั่งสมาธิว่าซั่นครับ นั่งสมาธิบุกกองสลากครับไปเอาเลขอยู่กองสลากมาครับได้เลข3ตัวเด็ดๆครับสิเป็นตัวไหนครับไปถามน้องพุทโธกันครับยืนถ่าอยู่นี่แหละครับ สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บครับผมเนาะตามด่วนครับ FC ตามด่วนครับเนาะ นั่งสมาธิที่บ่ครับน้องพุทโธ
ครับ
อุ้ยครับบอกสู่ฟังนะครับเห็นหยังแน่นั่งสมาธิครับ
ครับ ผมนั่งสมาธิไปกองสลากครับ
นั่งมื้อไหนครับนี่
นั่งมื้อคืนครับ
นั่งมื้อคืนนี่เลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอ้าวมื้อนี้เลขออกแล้วครับ FC วันที่16แล้วครับ แนวไหนครับเห็นหยังแน่ครับไปกองสลาก
ผมนั่งสมาธิไปกองสลากก็เห็นพวกผีดวงวิญญาณครับ
โอ้ยเห็นผีดวงวิญญาณที่เก่า
ครับ
ผีมันไปหยังล่ะน้องพุทโธ
แล้วมันก่อตัวกันขึ้นเกาะจะปีนไปหาเลขในกองสลากครับ
เกาะตัวขึ้นกำแพงไปหาเลขเลย
ครับ
โอ้ยคักเนาะ มันเข้าได้บ่ล่ะผีนั่นน่ะ
มันเข้าบ่ได้ครับ
เข้าบ่ได้ครับ FC เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าที่เจ้าทางคุ้มกันไว้เนาะ
ครับ
ครับผม
ผมเข้าไปก็ ไปเจอท่านขุนกับท่านมหาอำมาตย์นะครับ
พบท่านขุนกับท่านมหาอำมาตย์
ครับ
ครับผม
ท่านขุนกับท่านมหาอำมาตย์ก็ เจอกันอีกแล้วเพิ่นว่าครับ
ครับผม
เพิ่นก็ย่างมาหาผมครับ
ครับ
บอกว่างวดนี้จะเอาเลขอีกแล้วใช่ไหม
ครับ
เพิ่นบอกว่าจะเอาสามตัวสองตัวครับ
ครับผม
ผมบอกว่าทั้งสอง
ทั้งสองทั้งสามตัวเลย
ครับ
ครับ ตัวไหนครับน้องพุทโธ
ครับ เพิ่นก็บอกเลขสามตัวผมครับ
ครับ
473ครับ
473
ครับ
ครับสองตัวล่ะครับผม
38ครับ
38 38 38เนาะครับเนาะ
ครับ
สองตัว38
ครับผม
กับ473
กับ473
ครับ ไผบอกนี่ท่านขุนหรือท่านมหาอำมาตย์ครับ
ท่านขุนครับ
ท่านขุน
ครับ
เอ้า ทั้งสองล่ะเนาะครับน้องพุทโธเนาะเพิ่นยืนอยู่นำกันอยู่บ่ล่ะ
ครับ เพิ่นยืนอยู่นำกันครับ
ครับแต่กุมารทองนี่มาบ่
กุมารทองบ่มาครับ
บ่มาเลยเนาะ
ครับ
เอาเลขมาให้เที่ยวนั้นก็เข้าจังๆครับ FC เป็นตัวเลข03เนาะครับเนาะถือครับงวดนี้กุมารทองเพิ่นมาบอกตัวใดก่อนนะครับน้องพุทโธ
753ครับ
753
ครับ
ครับ
แล้วก็50ครับ
753กับ50เนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็ผีกกโพบ่ครับ
ผีกกโพธิ์72ครับ
72กับ
แล้วก็28
28ครับ FC เอ้าลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับมื้อนี้ครับวันที่16แล้วเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ถูกรางวัลที่1กับน้องพุทโธครับ พระอันแบบนี้ ตัวเลขนี่สีหยังครับน้องพุทโธเห็นนี่ เพิ่นเว้าออกมาเลยบ่หรือเพิ่นเขียนให้
เพิ่นบอกมาเลยครับ
โอ้เพิ่นเว้าครับครับครับเพิ่นเว้าเพิ่นบ่ได้จดให้เนาะครับ FC เอ้าขอให้มีโชคใหญ่กับน้องครับพอสิได้ร่วม อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณ ผีที่เฝ้าอยู่กองสลากล่ะครับ FC งวดที่ผ่านมาก็03ครับเข้าเนาะก็ต้องตามแบบโค้งสุดท้ายไปฝาก FC ครับมีหยังอีกครับน้องพุทโธ
ผมก็มีแค่นี้ล่ะครับ
พระธุดงค์มาหาบ่ครับ
พระธุดงค์บ่มาครับ
โอ้บ่มาเอาบ่เป็นหยังครับ FC เนาะให้น้องไปพักผ่อนครับขอบคุณครับน้องพุทโธขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บครับผมเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับ ไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องพุทโธครับนั่งสมาธิบุกกองสลากครับท่านผู้ชม เจอเจ้าที่เจ้าทางล่ะครับบอกเลขครับ473 473ครับเลข2ตัวนี่เป็น3838ครับ FC เนาะงวดวันที่16มีนาคมพศ2567ครับ แล้วก็วันอาทิตย์ก่อนครับท่านผู้ชมกุมารทองมาหาครับ ได้เลขมากับพระธุดงค์ครับท่านผู้ชมเนาะบอก753 753ครับเลข2ตัวนี่50ครับอันนี้เป็นผีสิงครับอยู่ต้นโพครับเจ้าที่เจ้าทางผีอยู่ต้นโพมาบอก72กับ28ครับ FC เนาะ เป็นตัวเลข3ชุดครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันถึงไปไสครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ